ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันนา โปเกมอนประเทศไทย โดยคนไทยและเพื่อคนไทย ที่นี่คือภาคเหนือที่เต็มไปด้วยภูเขากับธรรมชาติ เขตปกครองล้านนาครับ
นางกวัก ท่าโรยเกลือ สไบ
นากวา โปเกมอนปรุงรส นากวามีพฤติกรรมการหาวัตถุดิบที่น่าสนใจ มันมักนำอาหารที่โปเกมอนอื่นสะสมมาปรุงรสชาติใหม่ด้วยความสามารถในการปรุงอาหารของมัน และแม้แต่มนุษย์ก็ชื่นชอบในรสชาติอาหารที่นากวาปรุงออกมา
สายัณห์สวัสดิ์ครับ เหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์ชาวไทย ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ภูมิภาคซูวันน่า ขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับโปเกมอนตัวแรกในซีซั่นที่ 2 นากวา ก่อนที่จะไปดูข้อมูลภาพของนากวา
ชีว
เราจะตัดไปที่เรื่องราวสั้นๆของมันก่อน หากได้ติดตามเรื่องราวของภูมิภาคซูวันน่ามา ก็คงจะยังจำกันได้ว่า ภายในภูมิภาคซูวันน่าแห่งนี้ มีกองกำลังซาลิมะเป็นผู้ปกครองสูงสุด และมีความพยายามที่จะกล่อมเกลาความคิดของประชาชนในภูมิภาค ให้เชื่อว่าโปเกมอนเป็นเครื่องมือของมนุษย์อย่างเบ็ดเสร็จ การใช้แรงงานพวกมันถือเป็นหลักการทางธรรมชาติอันเป็นปกติอยู่แล้ว ตามคำขวัญที่ใช้สะกดจิตผู้คนว่า เมื่อโปเกมอนสงบ โลกก็สงบ และนี่คือเรื่องเศร้าของนากวา ในสังคมโลกที่มนุษย์มารวมตัวกัน มักเกิดการแบ่งแยกชนชั้นทางสังคม ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ซึ่งในกลุ่มของคนชั้นสูงก็มักจะมีพฤติกรรมแปลกๆในการอวดความเป็นอภิสิทธิชนของตัวเอง ภายในภูมิภาคสุวรรณาแห่งนี้ก็เช่นกัน พวกคนรวยมักจะลักลอบนำเอานากวาป่ามาปรุงอาหารในครัวของคฤหาสน์ตัวเอง แล้วพวกเขามักจะสนุกกับการที่ให้นากวา1ตัว ปรุงเครื่องปรุงเพียง1อย่าง เพราะเชื่อว่าการให้นากวา1ตัวปรุงเครื่องปรุงเพียงแค่อย่างเดียว เป็นการทำให้อาหารมีรสชาติที่เลิศรสที่สุด แต่ในความเป็นจริง มันคือการใช้งานเกินกว่าความจำเป็น หรือจริงๆแล้วพวกเขาไม่ได้ต้องการอาหารที่เลิศรสสักเท่าไหร่หรอก แต่เพียงแค่ต้องการอวดว่าตัวเองมีนากวาอยู่ในครัวมากกว่าคนรวยจากบ้านอื่นๆเท่านั้นเอง จบแล้วนะครับสำหรับ Sad Story เรื่องเศร้าของนากวา หลังจากนี้ผมก็จะนำสตอรี่เกี่ยวกับสิ่งที่กองกำลังซาลิมะกระทำต่อโปเกมอนภายในภูมิภาค มาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ เพื่อตอกย้ำความเป็นตัวร้ายประจำภูมิภาคให้มากที่สุด เอาล่ะ เราไปที่ข้อมูลอื่นๆของนากวากันดีกว่าครับ นากวาใช้ต้นแบบมาจากนางกวัก สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่ร้านอาหารที่มีแทบจะทุกร้าน บวกกับท่าโรยเกลือของเชฟชื่อดังที่เป็นไวรัลในยุคสมัยนี้ และสุดท้ายคือการพยายามทำให้ส่วนของสบายมีความโดดเด่นที่สุด เพื่อดึงอัตลักษณ์ความเป็นไทยที่ชัดเจน เราจึงนำเอามันมาไว้บนหัวนะครับ นั่นจึงส่งผลต่อมวลรวมของสีที่ออกแบบมาเป็นสีชมพูเป็นหลักครับ นากวาประเภท พูด นิสัย ละเอียดละออ รักการปรุงอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีการปรุงมาระดับหนึ่งแล้ว นากวาจะชอบอวดฝีมือตัวเองในการปรุงเล็กปรุงน้อย เพื่อแก้ไขรสชาติให้มีความกลมกล่อมและอร่อยยิ่งขึ้น เหล่าโปเกมอนที่เก็บอาหารมาจึงชอบนำมาให้นากวารังสรรค์รสชาติที่อร่อยยิ่งขึ้น นากวาหมายเลข 032 ความสูง 110 เซนติเมตร น้ำหนัก 35 กิโลกรัม Ability Harvest มีโอกาส 50% ในทุกๆ turn ที่จะนำเบอร์รี่ที่ใช้ไปแล้วกลับมาใช้ได้อีก แต่หากอยู่ในสภาพอากาศแบบแดดออก จะมีโอกาสเต็ม 100% ตอนนี้ผมเพิ่มบรรทัดฐานทางสายตาให้เป็น 2 คนนะครับ ว่าหากเทียบกับเด็กและเทียบกับผู้ใหญ่แล้ว โปเกมอนที่มีการเปิดเผยในแต่ละคลิป จะมีขนาดประมาณไหน ในกรณีของนากวาก็ตามภาพนะครับ สิ่งที่ต้องตัดออกในซีซั่นที่ 2 ก็คือกราฟคุณสมบัติ ผมคิดว่าข้อมูลส่วนนี้ค่อนข้างไม่จำเป็น เพราะเรายังไม่มีการวางแผนที่จะทำเกม ผมอยากโฟกัสที่การทำโปเกมอนให้ครบ 256 ตัว อย่างที่ตั้งใจให้เสร็จก่อน แล้วค่อยศึกษาการทำเกมทีหลัง ไว้ถึงตอนนั้นเราค่อยมารู้จักกับตารางคุณสมบัติของโปเกมอนแต่ละตัวกันอีกครั้งก็ยังไม่สาย แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะผมมีคอนเทนต์ใหม่มาแทน มันคือแหล่งที่อยู่ของโปเกมอนนั่นเองครับ ในเมื่อเรารู้จักแผนที่ของภูมิภาคซูวันน่ากันอยู่แล้ว แล้วเราก็มีโปเกเด็กอยู่ในมือด้วย การที่จะตรวจสอบว่าโปเกมอนแต่ละตัวมีแหล่งที่อยู่อยู่ตรงไหน เป็นเรื่องที่สมควรเกิดขึ้นนะครับ เพราะงั้นเราไปดูสถานที่ที่จะสามารถค้นพบนากวาได้ อันประกอบด้วยถนนหมายเลข 905 ถนนหมายเลข 909 เมืองเชอไรทาวน์ และเทือกเขาคานิง สำหรับการได้มาซึ่งโปเกมอนไม่จำเป็นต้องเป็นการจับเท่านั้นนะครับ เช่นในกรณีที่ผมวงเล็บไว้ trade ก็คือการได้มาด้วยการแลกเปลี่ยนนั่นเองครับ จากภาพก็จะเห็นแล้วนะครับว่าเราสามารถค้นพบนากวาได้จากที่ไหนบ้าง และด้วยวิธีพิเศษอะไรบ้าง และนี่คือสายวิวัฒนาการครับ นากวาไม่มีร่างวิวัฒนาการนะครับ เย่เย่จบกันไปแล้วครับสำหรับการเปิดตัวโปเกมอนนากวา งั้นเราขยับไปที่คอนเทนต์ต่อไปกันครับ กับแฟนอาร์ตโปเกมอนประเทศไทยของผู้ติดตาม วันนี้จะเป็นการเปิดตัวนักเขียนคนใหม่ของช่องเรา ซึ่งก่อนที่เขาจะมาเป็นนักเขียนของช่อง Pokémon Imaginary Thailand เขาเองก็เคยส่งงานแฟนอาร์ตมาก่อน และนั่นก็ทำให้ผมสนใจในตัวเขาขึ้นมาทันที นั่นก็คือ F น้องนักเขียนสุดหล่อของช่องเรานั่นเอง เอาเป็นว่าไปดูกันว่าอะไรที่ทำให้ผมสนใจในตัวน้อง F ครับ
ไดริริว โปเกมอนลูกแก้วศักดิ์สิทธิ์ ประเภทพลังจิต ในคืนหนึ่งได้มีวัตถุปริศนาตกลงมาในเขตปกครองลาลาน่า ทำให้เกิดหมอกปกคลุมทั่วพื้นที่เขตปกครอง กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเข้าไปสำรวจยังพื้นที่เกิดเหตุ แล้วได้พบกับโปเกมอนลูกแก้วลายหมอก จึงตั้งชื่อให้กับมันว่าไดริริว เฮบิฟุระ โปเกมอนมังกรศักดิ์สิทธิ์ ประเภทมังกรและพลังจิต ร่างวิวัฒนาการของไดริริว เมื่อถึงเลเวล 33 ในเวลากลางวัน เฮบิฟุระเป็นผู้พิทักษ์พื้นดิน เชื่อกันว่ามันทำหน้าที่ในการนำทางให้แก่ผู้คนที่ล่วงลับไปแล้ว รัมปูริว โปเกมอนมังกรบอลลูน ประเภทมังกรและผี ร่างวิวัฒนาการของไดริริว เมื่อถึงเลเวล 33 ในเวลากลางคืน แรมปูริวเป็นผู้พิทักษ์ท้องฟ้า เชื่อกันว่าการลอยบนท้องฟ้าของมันคือการเก็บเกี่ยววิญญาณเพื่อนำไปส่งมอบให้เฮบิฟุระ
ปรบมือต้อนรับสมาชิกใหม่ของครอบครัว Pokémon Imaginary Thailand อีกครั้งครับ นักเขียนคนนี้ของเรายังเป็นเยาวชนอยู่นะครับ อยู่ในช่วงพัฒนาฝีมือ ลายเส้นและการลงสีอาจจะยังไม่เฉียบขาด แต่ก็มีพรสวรรค์ที่ไม่น้อย ผมและนักเขียนหลักอย่างมิโอรุ เชื่อมั่นในศักยภาพของน้องและการพัฒนาในอนาคตครับ อย่าลืมให้กำลังใจน้องเอฟกันเยอะๆนะครับ และนี่คือคอนเทนต์ต่อไปที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นที่ 2 ครับ มันคือ Lucky Comment หมายถึงการหยิบเอาไอเดียในการสร้างโปเกมอนประเทศไทยที่มีคนทิ้งคอมเมนต์ไว้ใน YouTube หรือ TikTok หรือแฟนเพจ Facebook แต่ผมอยากให้เกิดขึ้นที่คอมเมนต์ใน YouTube มากที่สุดนะครับ ซึ่งนี่จะเป็นหน้าที่ของน้องเอฟทั้งหมดนะครับ เขาจะเลือกข้อความที่ถูกใจ และสรรสร้างออกมาเป็นงานภาพให้ทุกคนได้ดู ไม่รอช้านะครับ ไปชมกันเลยว่าคอมเมนต์ของใครที่เป็นผู้โชคดีในวันนี้ที่น้องเอฟรังสรรค์งานออกมาให้เราได้ดู ว้าว ยินดีกับ Sunny Ultra Noise Sun Ki ด้วยนะครับ เห็นขยันคอมเมนต์มาหลายครั้งแล้ว ซึ่งน้องก็เป็นแรงบันดาลใจให้พี่สร้างคอนเทนต์ในช่วงนี้ขึ้นมา หวังว่าจะชอบผลงานในวันนี้นะครับ แต่อย่างที่เห็นนะครับ ภาพเหล่านี้เป็นแค่ภาพที่ไร้ข้อมูล พี่จะนำภาพใน Lucky Comment ในแต่ละ EP ไปโพสต์ลงในแฟนเพจ Facebook ของ Pokémon Imaginary Thailand นะครับ น้องๆที่อาจจะเป็นเจ้าของไอเดียหรือไม่ใช่เจ้าของไอเดีย สามารถไปพิมพ์ตั้งชื่อโปเกมอน คำจำกัดความโปเกมอน และคำบรรยายพอสังเขป ใต้โพสต์ของภาพ Lucky Fan นั้นได้เลยนะครับ ถ้าเรื่องราวของโปเกมอนจาก Lucky Fan ตัวใดที่โดนใจ ไม่แน่นะครับ ในปลายซีซั่นที่ 2 โปเกมอนตัวนั้นอาจกลายมาเป็นโปเกมอนที่ได้รับหมายเลข เพื่อเข้าเป็นหนึ่งในโปเกมอนแห่งภูมิภาคซูวันน่าก็ได้ครับ ยังครับยังไม่จบ ยังเหลืออีกหนึ่งคอนเทนต์ แต่บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมาหรือไม่มาในแต่ละคลิปก็ได้ สาเหตุก็เพราะว่ามันใช้เวลาในการจัดทำนานครับ นั่นก็คือแผนผังเมืองนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่แผนผังเขตปกครองตนเองมาโซนะครับ มาดูกันว่าบ้านเกิดของพีต้าจะเป็นยังไง ภาพลักษณ์ก็เป็นแบบนี้นะครับ อย่างแรกก็ต้องแจ้งอย่างนี้ก่อนนะครับ ลักษณะแผนผังของเราจะอ้างอิงมาจากภาพลักษณ์จากแผนผังในเกม มาเป็นแบบอย่าง มันจึงจะไม่ได้เหมือนจริงแบบภาพถ่ายแผนที่ทางอากาศที่ถ่ายโดยดาวเทียมนะครับ และแน่นอนว่าเราคงไม่ใส่จำนวนบ้านเรือนหรือสิ่งปลูกสร้างตามปริมาณคนที่มีอยู่อย่างมากมายด้วย เพราะถ้าทำแบบนั้นวันๆผมคงไม่ต้องทำอะไรนอกจากเขียนแผนผังกันทั้งวัน เมื่อเข้าใจแล้วก็กลับไปดูแผนผังของเขตปกครองตนเองมาโซกันครับ เริ่มกันที่ภาพลักษณ์ใหญ่ๆก่อนนะครับ เนื่องจากมาโซเป็นเมืองที่อยู่กลางป่าจึงมองเห็นต้นไม้เป็นส่วนใหญ่ แม่น้ำทางซ้ายของแผนที่ก็คือแม่น้ำสายนี้ที่มาจากแผนที่ภูมิภาคซูวันน่านะครับ บ้านของพีต้าจะอยู่ด้านบนทางซ้ายของเมือง และมีบ้านข้างๆที่มีข้อความเขียนไว้ว่าทิดาสเฮาส์ใช่แล้วครับ ในที่สุดเราก็ได้เริ่มเอาคู่แข่งของพีต้ามาใส่บ้างแล้ว ตัวละครที่จะเดินทางคู่ขนานไปพร้อมๆกับพีต้า แต่เป็นคนละการผจญภัย ธิดาคนนี้จะเลือกโปเกมอนเริ่มต้นที่ได้เปรียบธาตุโปเกมอนของพีต้า ใครที่เป็นสายเกมก็จะคุ้นชินกับสถานการณ์นี้เป็นอย่างดี และชื่อธิดานี้ผมก็ได้ยินน้องคนหนึ่งคอยแนะนำมาตลอดว่าอยากให้มีตัวละครผู้หญิงที่ชื่อว่าธิดา ตอนนี้ก็จัดให้แล้วนะครับ บ้านทรงไทยที่อยู่หัวมุมถนนตรงนี้ เป็นบ้านของผู้นำชุมชนครับ ผมคิดส่วนประกอบนี้ขึ้นมาจากลักษณะการปกครองของชุมชนในไทย ที่จะมีผู้ใหญ่บ้านในทุกหมู่บ้านนั่นเองครับ ส่วนบ้านเรือนไทยอีกหลังเป็นบ้านของแม่หมอครับ ในเมื่อเรายึดโยงวัฒนธรรมไทยมาสร้างภูมิภาค การนำเอาความเชื่อมาด้วยจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจ ผมกำหนดให้บ้านหลังนี้มี quest ที่พีต้าจะเข้ามาปรึกษาแม่หมอเกี่ยวกับโปเกมอนนกสีเหลืองอย่างวาริเบอร์ที่บินตามพีต้าออกมา พูดง่ายๆก็คือพีต้าจะได้รับวาริเบอร์อย่างสมบูรณ์แบบเมื่อผ่าน quest ในบ้านเรือนไทยของแม่หมอครับ ขยับกันมาที่ด้านล่างสุด นี่คือบ้านพักของดร.ธนัทครับ แต่เป็นแค่ที่สำหรับเอาไว้นอนหลับพักผ่อนเท่านั้น สถานที่ทำงานจริงๆของดร.ธนัทคือถ้ำที่พ้นแม่น้ำสายเล็กๆออกไปทางด้านขวา ด้านหลังของถ้ำมีทุ่งหญ้าที่สามารถใช้ค้นหาโปเกมอนได้ ถ้าใครเคยเล่นเกมโปเกมอน gen แรกๆมาก่อน ก็จะคุ้นตากับหญ้าแนวๆนี้ ซึ่งถ้าหากเราเดินเข้าไป ก็จะมีโอกาสที่จะพบกับโปเกมอนป่าได้ ณ บริเวณนี้ผมกำหนดให้มี quest เพื่อใช้เลือกโปเกมอนเริ่มต้นตัวแรกครับ ส่วนด้านในถ้ำจะมีไว้เพื่อมอบโปเกเด็กซ์นะครับ ส่วนที่เหลืออื่นๆในแผนที่ก็จะเป็นส่วนของการประดับครับ แม้แต่ตัวบ้านเองก็ออกแบบไว้เพื่อประดับแผนผังเท่านั้น ไม่สามารถเข้าไปทำ quest ได้ แต่ถ้าใครสังเกตดีๆ ก็จะมีบ้านหลังหนึ่งที่มีป้ายเขียนไว้ด้านบน มันคือบ้านของน้องอำเภอครับ ถามว่าน้องอำเภอคือใคร น้องอำเภอคือแฟนช่องคนแรกที่ส่ง fan art มาที่แฟนเพจ Facebook Pokémon Imaginary Thailand ครับ ผมจึงได้สร้างบ้านของน้องอำเภอในโลกโปเกมอนแห่งจินตนาการของผมลงไป และไม่ใช่แค่นั้นครับ ผมจะกำหนดให้น้องอำเภอต้องส่งมอบ quest หรือไอเทมบางอย่างให้กับพระเอกของเราด้วย ซึ่งหน้าที่นั้นก็คือการมอบโปเกบอล 5 ลูกให้แก่พีต้าครับ หลังจากรับโปเกมอนเริ่มต้น 1 ตัว และโปเกเด็ก 1 เครื่อง คงให้พีต้าออกไปผจญภัยโลกกว้างโดยไม่มีโปเกบอลไม่ได้หรอกนะครับ ซึ่งน้องอำเภอก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ครับ เอาล่ะ มาถึงตรงนี้อาจจะมีบางคนที่อยากมีบ้านในโลกโปเกมอนใบนี้ แล้วก็อยากมีหน้าที่ด้วย ถ้าอยากก็พิมพ์บอกมาเลยครับ ว่าอยากมีชื่อตัวละครของตัวเองว่าอะไร อาศัยอยู่ที่ไหน อยู่ตามเมือง ตามถนน หรือตามแม่น้ำ และทำหน้าที่อะไรต่อตัวละคร พิมพ์ได้เต็มที่เลยนะครับ ใครพิมพ์มาก่อนผมก็จะพิจารณาก่อนนะครับ แต่ก็ขออนุญาตดูความมีเหตุมีผลของตัวละครด้วยนะครับ แต่จะพยายามนำความต้องการของน้องๆลงไปในแผนที่ให้ได้ครับ เราจะเป็นส่วนหนึ่งของโลกโปเกมอนไปด้วยกัน แต่มีเงื่อนไขนิดนึงนะครับ อยากให้ใช้ชื่อจริงๆของน้องๆมากกว่า จะนามแฝงก็ได้ครับ แต่พี่ว่าเป็นชื่อเล่นจริงๆของพวกน้องไปเลย มันดูเท่กว่านะครับ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดของแผนผังครับ เขตปกครองตนเองมาโซ เอาละครับ คอนเทนต์ในซีซั่นที่ 2 นี้เป็นยังไงบ้างครับทุกคน ถูกใจกันบ้างไหม ผมและทีมงานจะพยายามพัฒนาความน่าสนใจให้กับโปรเจกต์โปเกมอนประเทศไทยให้มากที่สุด มาช่วยกันพัฒนาช่องของเรากันเยอะๆนะครับ
โลกโปเกมอนของเรายังรอทุกคนอยู่นะครับ ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อทำให้โลกจินตนาการของเรายิ่งใหญ่ไปด้วยกันนะครับ Pokémon Imaginary Thailand ขอบคุณครับ